สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซ้อตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะ วันนี้ซ้อกลับมาเล่นเกม Mahjong Ways สาม Plus จากค่าย พี เอส กันอีกเช่นเคย โอ้ยจะได้ตัว scatter ไหมลุ้นก่อนทุกคนเพิ่งเข้าเกมมาก็อ่านี่ไง ได้ scatter ไปเรียบร้อยได้หมุน free spin กันไป สิบ ครั้งเลยนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสัปดาห์นี้เรามาเริ่มประเดิมเกมกันด้วยเกมจากค่าย พี เอส กันอีกเช่นเคยเลยนะคะ ซึ่งเกมที่ซ้อมาเล่นก็คือเกม Mahjong Ways สาม Plus นั่นเองนะ ซึ่งช่องทางที่ซ้อเข้ามาเล่นก็คือช่อง slotmybet นั่นเองนะคะ ที่ทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะ มา ซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มเกมมาก็ได้ตัว scatter สี่ตัวกันเลยทีเดียวนะคะ กับ bet เดิมพันเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะทุกคน ซึ่งเราก็ได้หมุน free spin กันไปเลย สิบ ครั้งนะคะ มา เรามาคุยกันต่อดีกว่า วันนี้นี่ฝนฟ้าคะนองกันแบบโอ้โหกระหน่ำมากเลยนะคะ ทุกคนไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีใครเปียกกันบ้างนะ วันนี้ซ้อลูซี่ก็เกือบเปียกเหมือนกันนะคะ เกือบจะโดนฝนซะงั้นแน่แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่ายังเอาตัวรอดปลอดภัยกลับมาได้นะคะเนอก็วันนี้เนี่ยใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับซ้อลูซี่กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆทุกๆสัปดาห์ที่ซ้อมมาโพสต์กันเลย วันนี้เนี่ยเราจะลง trick กันไปที่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเกม Mahjong Ways สาม Plus นั่นเองจากค่าย พี เอส นะคะ ซึ่งก็เขาก็มีอัตราการคูณด้านบนนั่นเองนะทุกคนก็จะคูณตั้งแต่คูณสามจนถึงคูณสูงสุดเนี่ยจนถึงคูณแปดสิบแปดนั่นเองนะคะ เออก็ห่างหายกันไปนานเลยสำหรับเกม Mahjong Ways สาม Plus นะ เพราะว่าช่วงเนี้ยซอก็เล่นเกมแบบหลากหลายเกมมากในค่าย พี เอส นั่นเองนะคะ ไม่ค่อยได้กลับมาเล่นเกม Mahjong Ways เท่าไหร่นะ แต่พอกลับมาเล่นก็ชอบเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับเกม Mahjong Ways นะคะ ซึ่งเป็นเกมสล็อตอีกเกมหนึ่งที่ถือว่าทุกคนเนี่ยต้องชอบแล้วก็เป็นขวัญใจใครหลายๆคนเลยทีเดียวไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท อืม ก็เราจะลองมาซื้อ strike นำโชคกันบ้างไหมทุกคนแบบลองมาเสี่ยงดวงกันดูบ้างไหมเพราะว่าเขาก็มีให้เราเนี่ยซื้อ
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
strike นำโชคนะคะ มาเรามาลุ้นกันสิว่าซื้อ strike ไปกันที่เท่าไหร่ดี แต่ก็จะมีสามอัตราเหมือนเดิมเลยนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะไม่ให้พูดกันช้านี่พันสองแล้วกันไปตัดใจกันไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ชัวร์แน่นอนนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจซื้อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะได้ตัว scatter แบบนี้เลยนะ สี่ตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อแบบ หกร้อย หรือ แปดร้อย อะไรอย่างเงี้ย บางครั้งมันก็จะไม่ได้นะทุกคน เออ อันนี้เป็นแบบ trick ที่มาแอบบอกกันเลยนะ อืม มาอีก สิบ ครั้ง เราจะมาเล่นกันให้ดูนะคะว่า อีกสิบครั้งที่เหลือเนี่ย เราจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่เนี่ยเทพเจ้ามังกรก็ต้องออกมา เพื่อกระตุ้นการ re-spin นั่นเองนะ เพื่อให้เราเนี่ยได้ไพ่นกกระจอกที่สวยงามและอัตราการคูณที่จึ้งมากเลยนั่นเองนะคะ อืม มา ก็มาลุ้นกันไปเรื่อยๆนะ กับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งนะคะ ซึ่งใครที่อยากจะเข้าเกมนะ เดี๋ยวซ้อจะแปะลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมช่อง สล็อต My Bet เอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็กดเข้ามาเล่นกันได้เลยนะ รับรองว่าสนุกมากแบบจริงๆไม่จกตาเลย แบบซ้อนี่คือชอบเล่นมากเกมในค่าย พี เอส ในช่อง สล็อต My Bet นะคะทุกคน มาเหลืออีกสี่ครั้งนะ เมื่อไหร่ที่เราได้ free spin เนี่ย หมุนไวมาก เวลานี่แบบผ่านไปไวสุดๆ ทุกคนเป็นไหมซ้อเนี่ยคิดว่าแบบรู้สึกแบบนั้นตลอดเวลาเลยนะ แต่ก็เมื่อไหร่ที่ free spin แล้วได้แบบแจ็คพอตหรือว่าได้เงินรางวัลเยอะๆนี่ก็ถือว่าโอเคนะคะ มาครั้งสุดท้ายได้ไปอีก สี่ร้อยสามสิบหก บาทนั่นเองนะคะ โอเค ก็สบายๆในวันฝนตกแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยซอจะมาเล่นเกมอะไรในค่าย พี เอส ก็อยากให้ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
可以看到你的牌。